สวัสดีครับ
ค่ะในเรื่องราวของตัวเลขที่คุณนิพนธ์วัดทางด้านเทคนิคเมื่อวานนี้นะคะก็ปรากฏผลในวันนี้ชัดเจนในสิ่งที่พูดแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ข้อมูลตรงนี้เองนะคะที่ตัวเลขที่ขึ้นยืนเหนือระดับ 1,180 ขึ้นมาแตะที่ 1,185 ทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อคะ
1197ครับ
ทิศทางต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือ 1197 นะคะ 1197 ที่จะปรากฏขึ้นคือปรากฏในวันพรุ่งนี้หรือว่าอย่างไรคะ
ห้ามถามสองอย่างครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
ว่าห้ามถามว่าเท่าไหร่เมื่อไหร่
ค่ะค่ะ
นี้อย่างเดียวนะครับ
ค่ะค่ะ
ว่าท่านี้ยังขึ้นต่ออยู่นะครับ
ค่ะท่านี้ขึ้น
นี่คือเกิน10 จุดตรงนี้เกินไหม
ค่ะ
เกิน10 จุดใช่ไหม
ค่ะเกิน10จุดค่ะ
ปวดท้อง
อ๋อตอนนี้กำลังมีการพูดคุยอยู่กับทางด้านงานสัมมนาคุณนิพนธ์นะคะ
นะครับ RSI นะครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็น rebound ในขึ้นดีนะฮะ
ค่ะ
ก็จะกลับไปที่ประมาณนะครับแถวนี้นะ
แถวเท่าไหร่คะ
นี่ ก็แถวนี้นะครับ
อ๋อ
190หรือ197นะ
ค่ะ119
ก็ถือว่า1175ก็ถือว่าเรารอดไปแล้วเมื่อวานนะครับ
ค่ะค่ะ
เมื่อเราเสี่ยงหนักนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เสี่ยงแต่มันเป็นตามทฤษฎีนะครับ
ค่ะ
ทฤษฎีก็คือว่ามันจะต้องขึ้นมาตรงนั้นนะครับเพื่อขึ้นยืนเหนือเส้นวิ่ง10 วันนะครับ
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะเกิด dead off นะฮะ แล้วก็คือทำได้นะฮะเมื่อทำได้แล้วไม่ทำก็แสดงว่าตลาดจะลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาตลาดแสดงว่าไม่อยากลงนะฮะ
ค่ะ
ที่อยากให้หุ้นลงก็คือสถาบันในประเทศนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาขายหุ้นไปเยอะ
อืมค่ะ
เป็นเรื่องของทฤษฎีที่ผมพูดนะครับเรื่องปกตินะครับเป็นทฤษฎีผลประโยชน์นะฮะคนที่ขายหุ้นไปเยอะก็ต้องอยากให้หุ้นลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนที่ถือหุ้นอยู่ก็ไม่อยากให้หุ้นลง
ค่ะก็คือณเวลานี้นาทีนี้ก็ต้องสู้กันไปถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ก็ต้อง
จริงค่ะ
ยังเป็นลักษณะ rebound นะครับ
ค่ะ
คือไม่ใช่ลักษณะของหุ้นขาขึ้นหุ้นขาขึ้นต้องค่อยๆขึ้น
ค่ะ
จะขึ้นมาแบบนี้เป็น rebound เพื่อที่จะลงนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นลักษณะนี้กลยุทธ์ของนักลงทุนที่คุณนิพนธ์จะต้องแนะนำได้คืออะไรคะ
ก็ถ้าเป็นหุ้นนะครับ กลุ่มธนาคารก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าขึ้นมาก็ขายนะฮะ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มพลังงานก็คืออ่อนตัวซื้อนะฮะ
ค่ะ
นะครับ กลุ่มพลังงานปรับฐานเสร็จแล้วได้คอเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเป็นแนวโน้มขึ้นนะฮะผมที่เตือนเมื่อวานบอกว่าคนที่
ค่ะ
short ไว้ระวังนะฮะ
ค่ะ
ระวังจะขายยาบ้าใหม่ใช่ไหม
อืมค่ะค่ะ
เลยนะใช่แล้วใช่ไหม
<laughs>
เดียวได้โปรดเลยนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เอาไม่ระวังก็คืออย่าไปมองสุดโต่ง
ค่ะค่ะ
ขึ้นแต่ถ้ายังไม่หลุด150เนี่ยอย่าไปแนวโน้มขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ให้มันหลุดก่อนหลุดแล้วมันก็จะ rebound ขึ้นมาให้เราขายตอนนั้นเราค่อย short นะครับ
ค่ะคุณนิพนธ์
ถ้าเป็น future นะครับก็คือผมคิดว่าถ้าแบบนี้นะครับผมลากได้จาก735ใช่ไหม มันก็ได้835ก็จะไปจบไปจาก835นะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณนิพนธ์คะเสียงจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
ครับ
ขอโทษนะคะขอเสียงที่ชัดกว่านี้หน่อยนะคะ
ครับได้
ค่ะ
ก็โดยสรุปตลาดยังเป็น rebound อยู่นะครับดูถึงตอนนี้ก็ยังเป็น rebound ต่อนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้เปิดแล้วยกขึ้นไปแล้วก็ปิดลงมาต่ำก็ถือว่าการ rebound จบตรงนั้นแหละ แต่
ค่ะ
ถ้ายังเป็นแท่งเขียวขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็หางมีข้างบนยาวๆนะครับผมยกตัวอย่างว่าวันนี้มี183แล้วขึ้นไปที่190นะครับแล้วลงมาปิดที่183แบบนี้แสดงว่าการ rebound จบแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะฮะ
อืม
คือแรงส่งแบบนี้คืนนี้ส่งดาวโจนส์ขึ้นไปด้วยนะครับ
ค่ะ
เยอรมันน่าจะส่งด้วยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ฟิวเจอร์ก็น่าจะส่งขึ้นไปตอนเช้าก็
ค่ะ
short close นะ
ค่ะ
ง่ายๆนะครับ
อืม
ก็น่าจะพอนะครับเพราะว่า811.5ใช่ไหม
ค่ะ
83835
835จุดเท่าไหร่นะขอจุดสักสองท้ายตัว
จริงๆแล้วตัวเลขตรงๆที่ผมให้ไว้คือ830 neckline นะฮะ
ค่ะ
835.4ประมาณนั้น
จุดสี่นะคะ
4นะครับ
ก็ short close เลยนะคะ
short close นะฮะ
ค่ะที่ระดับ 835.4
ปิด low ก็ open short เลยนะฮะ
ค่ะ
open short ลงไป long close ใหม่ก็แถว800 810นะ
โอ้โห long close ที่ 800
เรียกสองขามันเป็น sideway อยู่เล่นได้สองขาเลยนะครับ
ค่ะค่ะอืมค่ะค่ะ ค่ะก็ต้องบอกได้ว่า
ติดตามรายงานของพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งตอนเช้าก็จะบอกนะครับ ว่าพรุ่งนี้ทำไงนะฮะตอนนี้คือพูดถึงขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
นี้ที่เห็นขนาดนี้คือทำแบบนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
แต่พอจบวันแล้วเดี๋ยวข้อมูลอาจจะผิดเพี้ยนเล็กน้อย นะครับแต่ทิศทางเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ สิ่งที่คุณนิพนธ์พูดถึงนี้ถ้ามีการแนะนำนักลงทุนนะคะในระหว่างวันตลาดหุ้นไทยเองตัวฟิวเจอร์นะคะลงไปต่ำสุดคือ812ใช่ไหมคะฟิวเจอร์
ครับครับ
และขึ้นมาสูงสุดคือเกือบ827จุด
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่าง812ถึง827จุดนักลงทุนที่เล่นหุ้นทางด้านฟิวเจอร์สามารถที่จะขยับได้วันละ 2-3 รอบหรือเปล่าคะ
วันนี้ไม่ได้เลยนะวันนี้รอบเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ได้เลยเหรอคะ
<laughs> วันนี้ก็คือแจก
อ๋ อของคุณนิพนธ์นี่รอบเดียวเลยเหรอคะ
รอบเดียวฮะ
โอ้โห
ที่โกรธไงวันนั้นถูกทุบก็โกรธไง
หมายความว่าเป็นกอบเป็นกำ ค่ะ
คือไม่ใช่ผมโกรธนะเจ้าเขาโกรธนะ
<laughs>
เจ้าเขาโกรธก็เลยลากยาวไง
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่
ถ้าคุณถือ
แล้วก็บอกฝากบอกด้วยว่าอย่าไปทำเขาอีกนะฮะ
อ๋อถ้าคุณถือรอบเดียวเขาให้
คือถ้าวันนั้นนะครับหุ้นไม่บวก10จุดแล้วลบ10จุดนะไม่โกรธนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือลบ10จุดไม่โกรธนะฮะแต่ลากไปบวก10จุดแล้วลบ10จุดเนี่ยโกรธนะครับ
ค่ะค่ะ โอเค
โกรธนะฮะคือทำให้ตลาดผิดจากสภาพความเป็นจริงผมเรียนว่านิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในปลายเดือนเมษายนเนี่ยจะเปลี่ยนประธานกลต.คนใหม่นะฮะ
ค่ะ
คือท่านชัยเกษมนิติสิรินะครับเป็นนักกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สนิทกับผมด้วยนะครับ
โอ้ค่ะ
ผมจะเข้าไปคุยนะฮะ
ค่ะ
แล้วใครที่มีพฤติกรรมนะครับพอร์ตโบรกเกอร์ที่ทุบพูดวันนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
เคสวันนั้นเนี่ยไม่จบผมจะเอาเรื่อง
ค่ะ อ่า
ทำให้นักลงทุนตกใจนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
คือถ้าจะขายก็ขายนะครับเพราะคุณผิดมาตั้งแต่ก่อนปิดสงกรานต์นะครับคุณมองหุ้นลงนะฮะ
ดีดีค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คุณมองยุโรปลงนะครับ แล้ววันเช้าของวันนั้นคุณลากไปแล้วคุณทุบนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่นักการเงินนะครับ
ค่ะ
โจ
อ๋อ <laughs> แม่ฝีมือ
รนะครับ ไม่ได้เรียกโจร
ค่ะ
ใช่ครับเขาเป็นคนทำนะฮะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งสิ่งแบบนี้ มันทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาผวาเขาไม่กล้าซื้อหุ้นนะครับการลงทุนจะไม่เกิดขึ้นในประเทศนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้ายังมีพฤติกรรมคือนักการเงินยังมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแต่ว่า
ไม่สร้างสรรค์นะครับ
ฟ้าใหม่ยุคใหม่ในยุคของเรานี้นะคะคุณนิพนธ์คะเป็นยุคที่นักลงทุนทุกคนจะต้องเรียนรู้และก็จะต้องมีข้อมูลทางด้านวิชาความรู้ที่เราได้นำเสนอกันตลอดเวลา
ครับ โหเป็นไปไม่ได้คุณทำ ใช่นะครับแต่ว่าเขาจะรู้เนี่ยเขาหมดแล้วไง
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เกิดปีกระต่ายครับ
ค่ะ
เราต้องสร้างนักลงทุนให้ฐานมันกว้างไป8 ล้านคนก่อนนะครับก่อนที่จะทำอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะโบรกเกอร์ต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิฉันก็จะช่วยทางด้านนักลงทุนด้วยนะคะ
นามอนช่วยได้มากนะครับ
ค่ะ ค่ะก็จะช่วยกันนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเพราะว่า วิทยายุทธการไฟคว้าเงินกันกลางอากาศนี้ต้องถือได้ว่าสุดยอดของ
ก็อย่าไล่ซื้อหุ้นนะครับ
วิชา ค่ะค่ะ
อย่าไล่ซื้อหุ้นนะโดยเฉพาะหุ้นธนาคารให้ปรับฐานก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วค่อยซื้อใหม่ส่วนหุ้นกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีที่เราบอกว่ามันปรับฐานเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะมีตัวไหน
ไม่ขายก็ได้นะครับ
ปตท.นี้เด้งกลับมา350แล้วนะคะ
ก็ เลย357ขึ้นไปค่อยขายนะครับอาจจะย่อก่อนก็ได้นะครับอย่ารีบร้อนนะครับมีเวลาเล่นอีกนาน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ปีนี้เหลืออีกหลายเดือนนะครับ
ค่ะ
ใจเย็นๆอย่ารีบนะหุ้นใหญ่ต้องค่อยๆขึ้นนะครับ
อันนี้เพิ่งฟ้าใหม่ปีใหม่นะ ต้องรอไปอีกสักระยะ
ใช่ ก็ดูแค่กลางปีก่อนนะครับเดี๋ยวปลายปีค่อยว่ากัน
ค่ะค่ะ
ปลายปีไม่ค่อยมั่นใจนะครับ
โอ้ค่ะ
มั่นใจแค่วันที่30มิถุนายนนะ
30มิถุนาก็จะมั่นใจว่าหุ้นยังขาขึ้นนะคะ
ก็ยังทำนิวขายอยู่ ใช่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
อืมค่ะค่ะ
แต่เลยอย่างนั้นเดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์ก่อนนะครับ
ค่ะ <laughs> แหม
รอเล่น
อาจารย์เซียนจากที่ไหนคะคุณนิพนธ์
รอเล่นรอเล่น คือเมื่อวานรู้สึกลูกค้าจะอารมณ์ดีเพราะว่าได้กันไปเยอะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะจากอินเทอร์เน็ตมอนใช่ไหม
ใช่มีนักลงทุนจากออสเตรเลียดูรายการผ่านอินเทอร์เน็ต www.mnewsfund กับเว็บไซต์ของสุวรรณภูมิ
ครับ
.tv เขาเข้าตอนที่คุณนิพนธ์แนะนำตอนที่ประมาณ 811
วันนี้ผมดังไปถึงออสเตรเลียเลยเหรอ
ใช่ค่ะ 811.7 ค่ะ
ไปถึงนั่นเลยเหรอ
จุดนั้นเขาเข้าไปลองได้ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะนี่คือข้อมูลที่ได้รับทราบมานะคะ
ครับต้องขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราแนะนำกับคุณไปตามทฤษฎีการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาผสมนะฮะ
ค่ะ
เป็นไปตามทฤษฎีล้วนๆนะครับซึ่งอธิบายได้วันนี้ก็อธิบายให้นักลงทุนฟังว่า
ค่ะ ค่ะ
117 ถึง175คืออะไรนะทุกคนก็เข้าใจนะตอน1175อ๋อมันมาจากนี้เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันคงต้องใช้วิธีคิดก่อนที่
ค่ะ
จะบอกนะ
ค่ะ
ครับ
กระบวนการรับรู้มันก็แตกต่างกันไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็บางท่านอาจจะแบบโป๊ะเชกับสิ่งที่คุณนิพนธ์พูดโป๊ะเลยแต่บางท่านเอ๊ะอะไรนะเอ๊ะอะไรนะ
ก็ต้องใช้เวลาบางคนฟังผมก็6
ค่ะ
เดือนนะครับ
ค่ะ
6 เดือนแล้วถึงจะเข้าใจว่าอ๋อมันต้องทำยังไงนะฮะ
ค่ะ
ถ้าจะชนะต้องทำยังไงนะครับ
ค่ะถ้าจะ พรุ่งนี้หุ้นขึ้นต่อนะคะคุณนิพนธ์คะ
ขึ้นต่อตอนเช้าครับ
<laughs> ตอนนี้825ก็ลองได้สิคะ
825ไม่ long ครับ
อ๋อไม่เอาละ
มี long มา short close ครับ
ลอง <laughs> ค่ะ
short close หรือถือนะครับ
ค่ะ
มีสัญญาณกลับตัวเลิกนะฮะ
ค่ะ
long แบบนี้ไม่ฉลาดนะครับ
ค่ะค่ะลองบริเวณนี้ไม่ฉลาดนะคะ
ไม่ฉลาดนะไม่ฉลาด
ค่ะเสี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่เสี่ยงนะฮะ
ต่อรองกับเขาไม่ได้
คือกรอบง่ายๆก็คือว่าต่ำกว่า815ลงมาเป็น long นะฮะ
ค่ะ
สูงกว่า830ขึ้นไปเป็น short
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณ815ถึงตรงนี้เป็นเฉยๆนะฮะ
อืมค่ะ
เป็นกลางนะฮะ
อืมค่ะเป็นกลางเนาะ
อยากจะทำอะไรฮะใช่
ค่ะค่ะค่ะก็นักลงทุนของคุณนิพนธ์เองตอนนี้ก็ได้ไปหลายสิบจุดแล้วนะคะจากเมื่อวาน
ครับ ครับครับ
ก็ร่ำรวยกันนะคะดีใจด้วยนะคะ
ครับ ครับ
<laughs> เหมือนแทงหวยเลย
ก็ได้ที่เสียเรื่องดีใจนะก็เรียนรู้ยังเรียนรู้กันอยู่นะครับ
ค่ะยังต้องอบรมต้องหาข้อมูล
ใช่ จนต้องวิเคราะห์ได้เองนะครับถึงจะจบนะฮะวิเคราะห์ได้เองเมื่อไหร่ก็ถือว่าชนะนะครับเรายังถามคนอื่นอยู่ก็ยังนะเราพยายามสอนให้ความรู้นักลงทุนเพื่อให้เขาวิเคราะห์ได้เองนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ คือตีเส้นเป็นคร่าวๆอะไรประมาณนั้นนะคะเหมือนที่คุณนิพนธ์บอก
ครับก็ต้องเรียนรู้ทุกทฤษฎีทั้งฟันโฟนะครับปัจจัยพื้นฐานนะครับก็จะเป็นพฤษภา19พฤษภาจะสอนเรื่องปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้สอนเรื่องเทคนิคอยู่
ค่ะ
ก็ค่อยๆพัฒนานะฮะเดี๋ยวคนไทยก็ทั้งหมดทั้งประเทศก็จะเรียนรู้ทั้งหมดนะฮะ
ได้ ค่ะ
แล้วก็คงมาเปิดเป็น GTI ล่าทั้งหมดนะครับ
<laughs> ขอให้เป็นอย่างที่ว่านะโชคดีนะ
ครับผมครับผม โอเคนะครับ
อ๋อมีของเชียร์ด้วยขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่คุณ